สรุปผลการประชุมกออบตอครั้งที่7ทับ2,566เมื่อวันที่27กรกฎาคม2566ในผลการประชุมนี้นะครับก็มีประเด็นสำคัญสาคัญเกี่ยวกับการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลในหลายประเด็นด้วยกันนะครับเข้าคาวนะครับเช่นในเรื่องของการสรรหาตําแหน่งสายงานผู้บริหาร การกาหนดตําแหน่งนักสาธารณสุขในเรื่องของหลักเกณฑ์เงินโบนัสหรือเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษรวมทั้งคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิจะรับเงินโบนัสหรือเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษสําหรับในรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูในสรุปในผลการประชุมกออบตอครั้งที่7จ็ดทับสองพันห้ารกันนะครับใน ประเด็นแรกนะครับในรายละเอียดของการประชุมเนี่ยในข้อหนึ่งในเรื่องของการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารกรณีที่ไม่มีบัญชีหรือบัญชีผู้ผ่านการสรรหารหมดแล้วหรือคณะกรรมการกลางข้าราชการพนักง,งานส่วนท้องถิ่นยังไม่เดินเน,เน,เนเินการสรรหารนะครับตรงนี้เนี่ยเขามีมติเห็นชอบเกี่ยวกับการดําเนินการสรรหารในตำแหน่งสายงานผู้บริหารในกรณีที่ไม่มีบัญชี หรือบัญชีผู้ผ่านการสรรหาหมดแล้วนะครับก็คือ1เนี่ยเขากำหนดให้วันที่31สิงหาคม66เป็นวันสิ้นสุดที่ท้องถิ่นสามารถจะดำเนินการสัญหาผู้มาดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างโดยการย้ายการโอนการรับโอนนะครับให้มาดำรงตำแหน่งประเภทระดับสายงาน และก็มีฐานหน้าตามมาตรฐานตำแหน่งเดียวกันกับตำแหน่งว่างมาดำรงตำแหน่งในสายงานบริหารที่ว่างตรงนี้นะครับกำหนดให้วันที่31เป็นวันสิ้นสุดการรับโอนนะครับในกรณีที่ไม่มีบัญชีผู้ผ่านการสรรหาหรือมีบัญชีแต่เรียกใช้บัญชีครบทั้งบัญชีแล้วหรือคณะกรรมการกลางพนักง,งานส่วนท้องถิ่นยังไม่ดำเนินการสรรหา 2. การแจ้ง แนวทางปฏิบัติให้กับท้องถิ่นถือปฏิบัติซึ่งตรงนี้เขาก็แจ้งกันไปแล้วนะครับก็คือ1น1เนี่ยสอการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารกรณีที่คณะกรรมการกลางข้าราชการพนักง,งานท้องถิ่นยังไม่ได้ดำเนินการสรรหาก็ให้ท้องถิ่นที่รายงานตำแหน่งว่างให้คณะกรรมการกลางดําเนินการสรรหาแต่ว่ายังไม่มีผู้ใดไปดํารงตําแหน่งสามารถดําเนินการสรรหาได้โดย การย้ายการโอนการรับโอนนะครับในท้องถิ่นประเภทเดียวกันหรือเป็นผู้ที่ดํารงตําแหน่งประเภทระดับที่มีฐานะตําแหน่งเดียวกันเนี่ยมาดํารงตําแหน่งได้แต่ว่าตรงนี้เขาให้สิ้นสุดภายในวันที่31สิงหาคม66นี้แล้วนะครับ2.2เนี่ยเมื่อมีการย้ายการโอนการรับโอนตามข้อ2.1แล้วท้องถิ่นที่มีตําแหน่งว่างจากการย้ายการโอนการรับโอนเนี่ยก็ให้รายงานกอบบตจังหวัด เพื่อที่กอบตจังหวัดจะดําเนินการสรรหาหรือรายงานกอบตดําเนินการสรรหาต่อไปซึ่งในการนี้ท้องถิ่นและกอบตจังหวัดจะต้องจัดทําทะเบียนกํากับเอาไว้เป็นหลักฐานและหมายเหตุในแผนอัตรากาลังให้ชัดเจนว่าอยู่ระหว่างการดําเนินการสรรหาของกอบตรพร้อมทั้งให้นายกท้องถิ่นเลขานุก,การกอรบตจังหวัดลงลายมือชื่อวันเดือนปีกำกับเอาไว้ในแผนอัตรากำลังที่อยู่ในความรับผิดชอบ และให้สงวนตำแหน่งที่ว่างเพื่อแต่งตั้งจากบัญชีผู้ผ่านการสรรหาของคณะกรรมการกลางข้าราชการพนักง,งานส่วนท้องถิ่นเท่านั้นสำหรับตำแหน่งว่างจากการย้ายการโอนตามข้อ2.1และตำแหน่งว่างเกิน60วันแล้วก็ให้ท้องถิ่นรายงานกอบตอจังหวัดเพื่อกอบตอจังหวัดจะได้ดำเนินการสรรหาหรือรายงานกอบตอดำเนินการสรรหาตามประกาศต่อไปนะครับ ข้อ 3. กรณีกอบตอจังหวัดใดประสงค์จะดำเนินการสัญหาในรอบเดือนตุลาคม66ก็ให้เสนอแผนการดำเนินการสัญหาให้กอบตอพิจารณากอ่อนหรือหากกอบตอจังหวัดไม่ประสงค์ดำเนินการสัญหาก็ให้รายงานตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างให้กอบตอสัรหาภายในสิ้นเดือนกันยายนโดยให้ดำเนินการตามแนวทางการสัญหาต่อไปนะครับ นี่ในในเรื่องที่1น,นะครับของอการประชุมนะครับก็คือการดําเนินการเกี่ยวกับการสรรหาตําแหน่งสายงานผู้บริหารกรณีที่ไม่มีบัญชีหรือผู้ผ่านการสรรหานั้นหมดแล้วนะครับในเรื่องที่2เป็นเรื่องของการกําหนดตําแหน่งนักสาธารณาสุขเข้าเห็นชอบให้กําหนดตําแหน่งนักสาธารณาสุข1ก็คือกําหนดคุณสมบัติเฉพาะสําหรับตําแหน่งว่า นักสาธารณสุขเนี่ยต้องได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาสาธารณสุขสาศาสตร์และได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนในสาขาวิชาหรือทางที่กอจอกอทอหรือกอบตอกำหนด2กํกำหนดให้ตำแหน่งนักสาธารณสุขเพิ่มเติมในกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องเกื้อกูลกันตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของข้าราชการพนักง,งานท้องถิ่น ในกลุ่มที่6กลุ่มสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและให้แจ้งสำนักง,งานกอทอเพื่อพิจารณากำหนดให้นักสาธารณสุขเป็นตำแหน่งที่มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งเพิ่มเติม,ต,มต่อไปในเรื่องที่2เป็นเรื่องการกำหนดตำแหน่งนักสาธารณสุขส่วนการประชุมมติที่ประชุมในเรื่องที่3เนี่ยเขามีมติในเรื่องของร่างประกาศคณะกรรมการกลางพนักง,งานส่วนตบว เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการกำหนดเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษอันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปีสำหรับพนังกงานส่วนตนําบลลูกจ้างพนักง,งานจ้างขององค์การบริหารส่วนตนําบลซึ่งเขาเห็นชอบร่างประกาศดังกล่าวนะครับซึ่งร่างประกาศดังกล่าวเนี่ยในรายละเอียด ก็คือ 1. ในประเด็นของรายจ่ายเพื่อการลงทุนไม่น้อยกว่าร้อยละสิของงบประมาณรายจ่ายประจําปีตอนสิ้นปีงบประมาณเนี่ยเขามีความเห็นว่าให้คงหลักการเอาไว้เหมือนเดิมทั้งอัตราส่วนและนิยามนะครับก็คือให้คงเอาไว้เหมือนเดิมจะต้องมีงบลงทุนไม่น้อยกว่าร้อยละสิเนี่ยให้คงไว้โดยการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติราชการเพื่อขอรับเงินรางวัลประจําปีหรือเงินโบนัสเนี่ย เขาได้วางหลักเอาไว้สองประการก็คือ 1. คุณสมบัติของท้องถิ่นที่มีสิทธิจะยื่นขอรับการประเมินผล 2. ท้องถิ่นที่มีสิทธิ์จ่ายเงินรางวัลประจำปีให้ประเมินผลจากตัวชี้วัดตามแบบประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติราชการดังนั้นเนี่ยกรณีตอนสิ้นปีงบประมาณหากท้องถิ่นได้รับคะแนนการประเมิน ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติราชการจากตัวชี้วัดไม่น้อยละไม่น้อยกว่าร้อยละ75จึงจะมีสิทธิจ่ายเงินรางวัลประจำปีไม่ต้องพิจารณาว่ามีการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนหรือมีการดำเนินการหรือผลการเบิกจ่ายแต่อย่างใดเนื่องจากการดำเนินการดังกล่าวได้ถูกกำหนดเอาไว้ในตัวชี้วัดของการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติราชการแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับหากท้องถิ่นได้รับคะแนนไม่น้อยกว่าร้อยละ75แล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะจ่ายเงินรางวัลประจำปีโดยไม่ต้องพิจารณาว่ามีการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนหรือมีการดำเนินการหรือการเบิกจ่ายเงินแต่อย่างใดนะครับเน้นย้ำนะครับเนื่องมาจากว่าการดำเนินการดังกล่าวได้ถูกกำหนดเอาไว้ในตัวชี้วัดของการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติราชการแล้วนั่นเองนะครับทีนี้ต่อมาองค์กรองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีสิทธิ์จะยื่นขอรับการประเมินโบนัสเนี่ยตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับก็คือในข้อ2เนี่ยประเด็นผู้มีสิทธิได้รับเงินรางวัลประจำปีจะต้องมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้2.1 นะครับผู้มีสิทธิ์ได้รับนะครับจะต้องเป็นพนักงานส่วนตำบลเป็นข้าราชการก็ได้เป็นพนักงานครูบุคลากรทางการศึกษาลูกจ้างประจําหรือพนักงานจ้างอ่าเพราะฉะนั้นเป็นข้าราชการเป็นพนักงานครูเป็นลูกจ้างประจําหรือพนักงานจ้างก็มีสิทธิ์ได้นะครับ2.2มีระยะเวลาการปฏิบัติงานจริงในท้องถิ่นแห่งเดียวกัน ของปีที่เสนอขอรับการประเมินรวมกันไม่น้อยกว่า8เดือนโดยไม่จำเป็นจะต้องมีระยะเวลาการปฏิบัติงานติดต่อกันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องปฏิบัติงานจริงในท้องถิ่นแห่งเดียวกันนะครับที่เสนอขอประเมินในปีนั้นไม่น้อยกว่า8เดือนระยะเวลาปฏิบัติราชการไม่จะเป็นต้องติดต่อกันก็ได้นะครับ2.3จะต้องได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือน เลื่อนเงินเดือนค่าจ้างหรือค่าตอบแทนตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้จึงจะมีสิทธิได้รับเงินโบนัสนะครับวงเล็บ1ในกรณีเป็นพนักงานหรือลูกจ้างประจําจะต้องได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนหรือค่าจ้างรวมทั้งปีไม่น้อยกว่า1ขั้นร,รวมทั้งปีนะครับกรณีเป็นพนักงานลูกจ้างประจําไม่น้อยกว่า1ขั้นหรือกรณีมีอัตราเงินเดือนหรือค่าจ้างถึงขั้นสูงของอันดับ หรือตำแหน่งเต็มขั้นแล้วเนี่ยจะต้องได้รับค่าตอบแทนพิเศษรวมทั้งปีไม่น้อยกว่าร้อยละ4วงเล็บ2ในกรณีเป็นพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาจะต้องได้รับการเลื่อนเงินเดือนรวมทั้งปีไม่น้อยกว่าร้อยละ4หรือกรณีมีอัตราเงินเดือนถึงขั้นสูงของอันดับหรือตำแหน่งแล้วก็คือเต็มขั้นต้องได้รับค่าตอบแทนพิเศษรวมทั้งปีไม่น้อยกว่าร้อยละ4 ตรงนี้เป็นกรณีบุคลากรครูและพนักง,งานครูบุคลากรทางการศึกษาวงเล็บ3ในกรณีเป็นพนักง,งานจ้างจะต้องได้รับคะแนนการประเมินผลการปฏิบัติงานเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยไม่น้อยกว่าระดับดีขึ้นไปถ้าเป็นพนักง,งานจ้างต้องไม่น้อยกว่าระดับดีขึ้นไปรวมไปถึงกรณีพนักง,งานจ้างที่มีอายุครบ60ปีหรือ70ปีที่ต้องพ้นสภาพด้วยนะครับ อันนี้เข้านำมากรณีพนักง,งานจ้างคะแนนประเมินเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยไม่น้อยกว่าระดับดีขึ้นไปรวมไปถึงกรณีพนักง,งานจ้างที่อายุ60ปีหรือ70ปีที่ต้องพ้นสภาพด้วยนะครับตรงนี้เป็นกรณีของอผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินรางวัลประจําปีนะครับผลประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษหรือเงินโบนัสขององค์การบริหารส่วนตําบลน,นั่นเองนะครับทีนี้ ในข้อ3เนี่ยเป็นหลักเกณฑ์ในเรื่องของจะต้องได้รับคะแนนการประเมินผลการปฏิบัติราชการตามแบบประเมินผลประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติราชการตามตัวชี้วัดไม่น้อยกว่าร้อยละ75นะครับจึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษหรือเงินรางวัลประจําปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน ผลการประชุมกรบตเขามีการเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลเรื่องเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินโบนัสนะครับก็คือ1ในประเด็นการจ่ายเงินในประเด็นการรายจ่ายเพื่อการลงทุนไม่น้อยกว่าร้อยละสิตรงนี้ก็ให้คงไว้นะครับ 2. ก็คือประเด็นของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลจะต้องมีประเด็นมีรายละเอียดอย่างไรบ้างและ3จะต้องได้คะแนนในการประเมินผลการปฏิบัติราชการตามแบบประเมิน ไม่น้อยกว่าร้อยละ75จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินโบนัสหรือเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ